ตอนสุดท้ายมาหยุดที่ภูเขาภูกระดึง ตอนที่อยู่ภูเขาภูกระดึงและภูกระดึงนั้นก็ปรากฏว่ามีพระอรหันต์ ที่มีเนื้อมีหนัง16 องค์ เป็นไปสัมปทายานทั้งหมด ก็มีโอกาสได้ศึกษาธรรมะจากท่าน วิธีปฏิบัติจากท่านทั้ง16 องค์ แต่ความจริงพระอรหันต์ท่านอยู่แบบสบายๆไม่ต้องนั่งเครียดนั่งเคร่งอย่างพวกเรา พวกเราต้องเครียดพวกเราต้องเคร่งท่านอยู่แบบเป็นสุข เดินไปเดินมาบ้างนั่งบ้างนอนบ้างตามสบายๆของท่าน แล้วท่านก็ไปกวนใครจะหาว่าเป็นการ รังแกสังคมหรือว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไร กินของสังคมมาเปล่าทั้งไม่ได้กิน ทั่วแต่กินข้าวจากเทวดาบ้าง แต่บางองค์ก็อยู่ในธรรมปีติเช่นเวลา7 วันบ้าง15 วันบ้าง แล้วก็ออก ก็ได้ศึกษาความรู้จากท่านและวิธีปฏิบัติ แต่ความจริงวิธีปฏิบัติแต่ละท่านที่สอนไม่ยากเลย ท่านสอนแบบง่ายๆแต่ว่าการปฏิบัติที่เป็นแบบยากๆมันไม่ถูก มันใช้อารมณ์ไม่ครบถ้วน ถ้าใช้อารมณ์ครบถ้วนมันไม่ต้องยากทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้มันเหมือนกันหมด องค์ไหนก็องค์นั้นสอนเหมือนกันหมด ถามว่าถ้าจะเป็นไปสัมปทายานจะทำยังไงท่านก็บอกว่าไม่ยาก ก็ทำตามนี้แหละ อย่างที่พวกเธอทำนี่ก็เดินแนวหาไปสัมปทายานเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้ถามท่านว่าชาตินี้เราจะเป็นอรหันต์หรือเปล่าไม่ได้ถามท่าน ท่านอาจจะรู้ ท่านบอกว่าถึงแม้ว่าเธอไม่ถามฉันก็ทราบ ถ้าเธอถามฉันก็ไม่ตอบ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเขาแล้วแต่คน ทางถึงแม้ว่าจะไม่ไกล ถ้าบอกว่าไปประเดี๋ยวใจก็ถึง แต่คนนั้นเขาไม่ไปกี่วันมันก็ไม่ถึง กี่ปีก็ไม่ถึง ทางถึงแม้ว่าจะไกลแสนไกลถ้าตั้งใจไปถ้าไปจริงๆเดินไปทุกวันก็ใกล้เข้าไปทุกที ในการบรรลุอรหัตผลถึงแม้ขั้นไปสัมมิทายานก็ไม่ใช่ของยาก เป็นของง่ายๆถ้าว่าอย่างนั้นนะ เลยถามท่านองค์หนึ่งบอกว่าถามท่านว่าที่พระคุณเจ้าหรือพระเดชพระคุณบอกว่ามันง่ายเนี่ย เคยนำวิชาความรู้นี้ไปสอนชาวบ้านมาหรือเปล่า ใน15 องค์เงียบ เป็นต้องแสดงว่าทั้ง15 องค์ไม่เคยไปสอนใคร อีกองค์หนึ่งยกมือขึ้นบอกฉันเคยไปสอนแล้ว เมื่อฉันได้อ่านไปสัมภิทาญาณแต่ความจริงเวลานั้นฉันได้แค่เพียงนักธรรมตรี เราฉันอยู่ที่วัดได้แค่นักธรรมตรีแล้วออกธุดงค์ การธุดงค์ก็มาขึ้นกับหลวงพ่อปานเหมือนกัน ไปเจอลูกศิษย์อาจารย์เดียวกันเข้า ผู้ปอพระปานท่านก็แนะนำให้ฝึกธุดงค์อยู่3 เดือน อย่างพวกเธอนี่แหละ แต่อังกฤษ ในการฝึก3 เดือนนั้นท่านฝึกแผนกปฏิสัมภิทาญาณโดยตรง ความจริงฉันก็ไม่รู้ เมื่อครบ3 เดือนท่านมั่นใจแล้วท่านก็ปล่อยออกปฏิบัติ เพราะว่าปฏิบัติธุดงค์อยู่จริงๆได้3 ปี อยู่ในป่าเลยไม่กลับบ้านไม่กลับเมือง3 ปี จึงได้บรรลุอรหันต์ไปพร้อมไปสัมภิทาญาณ หลังเมื่อจะเป็นพระอรหันต์แล้วก็คิดว่าที่สำนักของเรา ก็เป็นนักบุญนักศึกษานักปฏิบัติ อยากจะบรรลุมรรคผลกันแต่ว่าหลักสูตรที่สอนกัน มันไม่เข้าขั้นการบรรลุมรรคผล เพราะคนแต่ละคนที่มาทำต้องพอใจเรื่องยากๆแล้วครูสอนก็ต้องสอนแบบยากๆอารมณ์ด้านจิตใจไม่ค่อยสนใจกันนัก จึงได้กลับไปสำนักของท่าน เมื่อไปถึงแล้วก็อธิบายเขาฟัง พออธิบายเสร็จ บรรดาท่านทั้งหลายนั้นก็บอกว่าท่านออกมาจากวัดนี้ จบแค่นักธรรมตรี พวกผมเป็นนักธรรมเอกบ้าง กำลังเรียนอภิธรรมบ้างจบอภิธรรมบ้าง เจ้าควายมาสอนม้าเนี่ยมันสอนไม่ได้หรอกคุณ กลับเข้าป่าไปตามเดิมเถอะ เมื่อโดนเขาแบบนี้ก็เลยต้องกลับ สอนไม่ได้ ก็ถามนะว่าในฐานะที่เป็นท่านเป็นอรหันต์ไม่ใช่มิทายาน ท่านไม่รู้ก่อนนะว่าไปแล้วเขาจะไม่รับ ท่านบอกท่านรู้ แต่อยากจะลองดู ว่าความรู้ของเราจะตรงตามความเป็นจริงไหมอาจจะเป็นอุปาทานก็ได้ แต่เมื่อเอาเข้าจริงๆความรู้สึกของเราก็ตรงตามความเป็นจริงก็พอใจ มีความพอใจเกิดขึ้น ก็กลับมาที่เดิมมาอยู่ที่ตรงนี้ ฉะนั้นถ้าเธออยากจะเป็นอรหันต์เป็นสมิทายาน จะเป็นชาตินี้หรือชาติไหนก็ตาม เพราะการปฏิบัติความดีมาสืบเนื่องกันทุกชาติ ไม่ใช่ทำชาตินี้ตายแล้วหายไป ชาติหน้าเกิดใหม่ทำใหม่เริ่มต้นใหม่ไม่ใช่อย่างนั้น มันต่างคนต่างติดต่อกันทุกชาติที่เรียกว่าติดต่อสร้างบารมีต่อกัน <coughs> ก็เป็นว่าได้รับการศึกษาแล้วก็อยู่กับท่าน ในสถานที่ท่านคราวนั้นอยู่จริงๆ4 เดือน ปฏิบัติร่วมด้วยฟังคำอธิบายด้วยรู้สึกชื่นใจมาก ในการปฏิบัติก็ไม่มีการเคร่งเครียด เพราะท่านคอยเตือน อารมณ์ใดที่ท่านให้ตั้งใจทำก็ทำตามนั้น เมื่อเป็นที่พอใจของท่านแล้วก็ย้ายไปสู่อารมณ์อื่นที่ท่านต้องการอีก เมื่อย้ายไปแล้วความจริงถ้าอารมณ์แรกถ้าทำได้จริงๆได้มีการทรงตัว ภายหลังอารมณ์ภายหลังก็ไม่หนักนัก เพราะใช้อารมณ์อย่างเดียวกัน แต่เปลี่ยนแต่ลีลาเท่านั้น ถ้าว่าท่านทั้งหลายผู้อ่านอยากจะถามว่าที่ท่านสอนนั่นสอนยังไง ก็ขอตอบว่าไม่ตอบให้ทราบ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่ามันจะไปขัดกับคนหลายคน ที่เขากำลังสอนกัน ก็มีสำนักหลายๆสำนัก ที่กำลังปฏิบัติอย่างเคร่งเครียด เขาทำถูกไม่ใช่เขาทำผิด แต่ว่าอารมณ์ท่านบรรดาพุทธบริษัท อารมณ์ที่ปฏิบัติเท่านั้นเอง ที่ตึงเกินไปหรือว่าหย่อนเกินไปหรือใช้อารมณ์ถูกต้องหรือไม่ถูก ตรงเป้าหมายไหมหรือว่าเฉียดเป้าหมาย เป็นอันว่าอยู่กับท่าน4 เดือนเสร็จก็จะลาท่านกลับ ท่านก็บอกว่าฉันรู้สึกพอใจมาก ที่คุณทั้งสามทำทุกอย่างตามที่ฉันสอน และก็มีผลทุกอย่างตามที่ฉันสอน แต่ว่าจงอย่าลืมตัวจงอย่าคิดว่าเราเป็นพระอรหันต์ เวลานี้ยังไม่ใช่พระอรหันต์ เป็นแต่เพียงว่าเรียนรู้วิธีการพระอรหันต์เท่านั้น ให้กลับไปวัดไปทำเสมอๆไปสู้กับคน คำว่าสู้กับคนก็หมายถึงว่าสู้กับอารมณ์ กลับไปถึงวัดพวกคุณจะถูกชาวบ้านโจมตี พระด้วยกันจะโจมตี จงทำอารมณ์สบาย ขณะที่อยู่ในป่ามีอารมณ์เยือกเย็นชั้นใด เมื่อเข้าไปถึงอารมณ์ที่ไม่ต้องใจไม่ต้องการไม่ต้องใจของเราให้มีอารมณ์เยือกเย็นชั้นนั้น ทำให้เหมือนกับอยู่ในป่าป่าหรือบ้านให้มีสภาพเหมือนกัน ป่าสงัด ถ้าอยู่ในวัดก็ต้องสงัดเหมือนป่า อยู่แต่กับชาวบ้านก็ต้องสงัดเหมือนป่า คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่มีอะไรเหลือ คนที่พูดให้ขัดคอเราไม่ถูกใจเรา เขาเหล่านี้ก็ตาย เขาเคยพูดอย่างนี้มานับอสงไขยกัปไม่ถ้วน แล้วเขาก็ลงนรกมานับไม่ถ้วนเขาไม่เข็ด ปล่อยเขาไป อย่าไปโต้เถียงเขาถ้าโต้เถียงเขาเขาจะโกรธมากเขาจะบาปมากขึ้น แล้วก็ทำเฉยๆเสีย ก็บรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นว่าขอลาท่านกลับ เวลากลับก็เดินทางแค่เพียง3 วัน ก็ถึงวัดหน้าต่าง ขาไป2 วัน ขามา3 วัน จากวัดต่างๆ พอเข้าไปถึงก็ไปหาหลวงพ่อจง พอกราบท่านพอกราบพอเห็นหน้าท่านก็ยิ้ม พอกราบท่านลืมตาขึ้นมาบอกไงล่ะ ฉันว่าแล้วไปต้องเจอของดี สิ่งที่ดุดุทั้งหมดนั่นก็คือพระอรหันต์ เพื่อเสือสางนางไม้ไม่น่ากลัวน่ากลัวคือพระอรหันต์ผู้ที่น่ากลัวคือพระอรหันต์ การที่ไปอยู่ที่นั่นดีไหม เพราะเราคิดอะไรไม่ได้เลย คิดนอกลูกนอกทางรุ่งเช้าพบหน้ากันท่านยิ้ม ท่านบอกว่าเมื่อคืนนี้พลาดไปหน่อยนะ แต่ไม่เป็นไรเป็นของธรรมดา ก็เลยกลับท่านบอกจริงครับ คิดนอกลู่นอกทางไม่ได้โอ้จงเลยบอกว่าการปฏิบัติถ้าอยู่กับคนรู้ เราจะมีความระมัดระวังมากขึ้น ถึงแม้ว่าเราจะไม่บรรลุมรรคผลแบบท่านถึงท่านก็ตาม แต่ก็อย่าลืมว่าเชื้อสายจากท่านที่เราได้มา ก็เหมือนกับอาหารหล่อชีวิต เราค่อยๆคิดตามท่านค่อยๆปฏิบัติตามท่าน ไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้ามันต้องถึง เธอเลยบอกว่าฉันคิดว่าอาจจะเป็นชาตินี้มากกว่า <coughs> ถ้าเธอไม่เลิก แต่บรรดาท่านพุทธบริษัทฟังตรงนี้ก็ยังจะเพิ่งคิดนะ ว่าอาตมาไปหันอรหันต์ไปสัมปทายาน ยังไม่ได้บอก เพราะว่าการกลับมาวัด ถ้ากลับมาเรียนหนังสือที่กรุงเทพ ภาระอื่นก็หนักกรรมฐานก็อ่อนไปหน่อย หย่อนไปนิดหนึ่งถ้าไม่เลิก เวลาที่ทำได้จริงก็คือเวลานอน ก็เวลาทำวัด เวลานอนมันว่างจากการจับการดูตำราก็ใช้อารมณ์พิจารณา เวลาทำวัดเช้าทำวัดเย็นเวลานั้นใช้กำลังเต็มที่ ปากก็สวดไปใจก็นึกไป ตามภาษาบาลีที่สวดภาษาบาลีที่สวดในความจริงถ้าแปลได้มีประโยชน์มาก <coughs> เป็นวิปัสสนาญาณเยอะแยะเชียว สอนไว้ได้ดีมาก ก็รวมความว่าหลังจากนั้นมาอีกรุ่งอีกปีหนึ่ง ก็นับกันว่าหลังจากสอบไล่เสร็จ เดือน 4แล้ว เดินทางเข้าป่าต่อไปการเป็นปริญญาของเราไม่มีประโยชน์ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการเป็นปริญญาไม่ใช่หมายถึงมรรคผล พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงแนะนำ ว่าเป็นปริญญาชั้นนั้นชั้นนี้จะมีมรรคผลเท่านั้นเท่านี้ไม่ใช่เป็นอย่างนั้น ถ้าเราเป็นปริญญาเก้าประโยค เราก็ไม่ใช่พระอรหันต์ ถ้าบังเอิญท่านไม่ได้ปฏิบัติก็แถมไม่ใช่ผู้ทรงฌานซะด้วย <coughs> ดีไม่ดีจะกลายเป็นมิจฉาทิฏฐิไป เอาอย่างนี้ดีกว่าเราเรียนกันแค่พอรู้ภาษาบาลี พอรู้บ้างเล็กๆน้อยๆ ให้รู้ว่าภาษาบาลีเป็นอะไรมุ่งมั่นปฏิบัติดีกว่า ก็ชวนกันเอาเดินทางธุดงค์ต่อไป